ของพี่ตัดปึ๊บปึ๊บ
แหวกคนละทางสั้นได้อีกไหม
ใช่ ตรงไหน ฮะ
มันสั้นได้อีกไหม
ตัวนี้หวานเนาะ สวัสดีครับพี่ใหม่สวัสดีคร่ับนี่อ่ะกล้องมาดูผมพี่ใหม่นะครับนี่แพนมาเลยนะครับคือพี่ใหม่เป็นคนผมเส้นเล็กแล้วก็บางมากนะครับทุกคนนี่ข้างหลังก็บางมากเนื่องจากพี่ใหม่คือไปผ่าตัดมาเนาะก็เลยเกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวกับอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง
สวัสดีคะ
วันนี้ก็ เดี๋ยวช่างแว่นจะดูแลเรื่องทรงผมเดี๋ยวให้พี่ใหม่คุยกับทางกล้องนิดนึงว่าพี่ใหม่มาจากไหนรู้จักช่างแว่นทางไหนยังไงเนาะ
อ๋อพอดีมาจากสวีเดนค่ะมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะแล้วตอนเนี้ยรู้จักช่างแว่นก็เพราะว่าดู YouTube
อ่า
ดูเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัวเองอ่ะ54แล้วปีนี้
โอ้
เราก็เลยค้นหาว่าจะตัดผมทรงไหนเหมาะกับคนอายุ 54พอดีมันก็ขึ้นมาเป็นของช่างแว่นแล้วเราก็ดูมาตลอดก็
อ่า อืมคนนี้ละวะ
คนนี้แหละชอบเพราะอะไรรู้ไหมช่างแว่นใจดีใจเย็นแล้วก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออ อ่า ว่าลูกค้าต้องการอะไรยังไงแบบไหนเนาะ
ลูกค้า อ่าถูกต้องอืม
โอเค ได้เลย เดี๋ยวน้องแว่นดูแลให้นะครับนี่คือผมข้างหลังนี่กล้องแพนมานะครับแอบมีหยักโศกเบาๆหรือว่าหนีบผมมาไม่รู้
มัน อ่าประมาณนั้น
มันก็เลยเป็นรอยหนีบผมนะครับเนี่ยผมเส้นเล็กผมบางมากเดี๋ยวเรามาแปลงโฉมพี่ใหม่กันเนาะเอาให้สมใจกับที่ดู
จ้ะ
YouTube ของช่างแว่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะพี่ใหม่เนาะ
จ้า
แอบถามนิดนึงพี่ใหม่ ได้ ทำสีบ่อยไหมเนี่ยทำสีผมบ่อยไหม
ก่อนที่5 ปีที่แล้วนะเชื่อไหมว่า
อืมอืม
ช่วงนั้นอ่ะปีทั้งปีอ่ะ ย้อมสี เดือนเว้นเดือนอ่ะ
เปลี่ยนสีบ่อยทำอะไรบ่อยนะ
อ่า
แล้วรอบนี้พี่ใหม่อยากได้สีประมาณไหนนะที่เราคุยกันนี่ก็เหมือนเพิ่งย้อมมาเนี่ย
ถูกต้ม
เอองั้นก็ไม่ต้องทำแล้วใช่ไหม
ถ้ามีเวลาทำได้นะ
เออไม่ต้องทำแล้วแหละเออเอาทรงไปก่อนก็เพิ่งทำมาแล้วจะไปทำอะไรอีกกันเนี่ย
ทำไมอ่ะ เอาทรงก่อน เหรอ มันไม่มีสีอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราดูทรงกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้น
จริงๆมันอยากได้สีขาวเก่าของช่างแว่น
อ่าอ๋อที่มีปอยอย่างนั้นนะเออเออมีลูกค้าอยากได้กันหลายคนอยู่โอเคเดี๋ยวน้องแว่นดูแลให้นะครับ
เออ เออน่ะมันสวยเก๋ไก๋ ค่ะ
นี้หลังจากที่เราสระแล้วก็บำรุงให้พี่ใหม่แล้วนะครับนี่สภาพผมตอนที่โดนน้ำนะครับทุกคนนี่ ผมเส้นเล็กผมบางเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของพี่ใหม่กันนะครับ นี่ เรามาขึ้นทรงกันนะครับทุกคน นี่ผมของพี่ใหม่ ข้างหลังหนานะครับ พี่ใหม่จะมีปัญหาตรงกระหม่อมนะครับ ก็คือจะค่อนข้างที่จะบาง เพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นทรงแล้วก็ดันทุยให้พี่ใหม่นะครับทุกคน แล้วก็ทำให้พี่ใหม่ได้ใช้ชีวิตง่ายขึ้น แล้วก็หยุดการมัดผมแล้ว การมัดผมไม่ดีนะครับเพื่อนๆ มัดผมทำให้รากผมนั้น ถูกรั้งตลอดตลอดทำให้รากผมของเราหลุดร่วงนะครับ โอเค ขั้นตอนนี้คือสำคัญที่สุดนะครับ ฐานของทรง ก็ได้แล้วนะครับ ฐานทรงของพี่ใหม่
Om det händer någonting att staten drar tillbaka, då förlorar du allt du har gjort. Va? Det är liksom, det ger pengar till som om du bygger ett hus till exempel och liksom det struntar eller de händer någonting där, då förlorar du allt det där du har lagt in där. Du har inte din mark alltså, det är en hyr mark.
แล้วพี่ใหม่ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เพื่อนมา8 โมงเช้า9 โมงเช้าก็ไป
อืม
สถานกงสุล
อ่า
ไม่ได้นัดเขาเขาก็ ไม่ให้คำอธิบาย
อ๋อ
ก็แล้วก็ไปเทอร์มินอล21 ไปกินข้าวกัน
อ๋อ อืม
แล้วก็ขับรถออกมาเลย
อ่าก็มาเรื่อยๆเนาะ
จ้ะกลัวหลงไงต้องรีบมาก่อน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่นี่
อืม
ครับก่อนอื่นต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปตัดผมนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศคนไทยในต่างแดน
อันนี้มันเป็นรอยมัดเลยพี่ใหม่
หลายๆประเทศนะครับ
เรามัดตลอดนะ
อืม
ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ผมจะบาง มีไว้แว่น
ก่อนอื่นช่างแว่นต้องขอออกตัวก่อนนะครับที่พี่ใหม่อยากทำสีเลยช่างแว่นไม่ทำสีให้เพราะว่ารากผมของพี่ใหม่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอมากนะครับถ้าเราทำสีให้กับเคสพี่ใหม่ไปรากผมของพี่ใหม่ก็จะมีปัญหานะครับจะยิ่งทำให้ผมร่วงมากยิ่งขึ้นฉะนั้นช่างแว่นก็เลยขออนุญาตไม่ทำสีให้พี่ใหม่นะครับพี่ใหม่เข้าใจน้องแว่นด้วยเนาะ แล้วก็ สำหรับคนที่ผมร่วงผมบางก็หยุดทำเคมีกันก่อนนะครับ หันมาเลือกทรงผมที่ใช่แล้วก็เหมาะกับเราและทำให้ผมของเราดูหนาขึ้นแล้วรากผมเราแข็งแรงหรือว่าสุขภาพดีขึ้น ค่อยดูเรื่องสีผมกันต่อนะครับ แล้วก็สำหรับเคสนี้นะครับ เป็นเคสที่ผมค่อนข้างที่จะบางมากนะครับพี่ๆที่รับชมนะครับ มีเพื่อนหรือว่ามีใครที่ผมบางแบบนี้แชร์นะครับ กดแชร์ให้เพื่อนๆให้คนที่เรารู้จักผมบางเนี่ย ได้รับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้มีทางออกนะครับสำหรับเคสที่ผมบาง แล้วก็ดูทรงผมดู guideline ได้นะครับ เพราะว่าทรงผมเนี่ยสามารถทำให้หนาขึ้นได้นะครับ ช่างแว่นกับช่างแดนขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปตัดผมไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ตอนนี้ช่องของเราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 60 แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของพี่ได้รับชมนะครับว่าตอนนี้ทรงผมสั้นกำลังมาแรงเลย และที่สำคัญทำให้เราดูมั่นใจคล่องตัว แล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยดูสดใสด้วยนะครับพี่ๆขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ร้านทรงไหนนะครับ อยู่บ้านฉางระยองนะครับพี่ติดกับสถานีตำรวจบ้านฉางนะครับ เข้า Google Map พิมพ์คำว่าร้านทรงไหนได้เลยนะครับ ก็จะเป็นดังรูปนะครับ แล้วก็ราคาซอยผมของช่างแว่นนะครับ อยู่ที่ 700 บาทนะครับ รวมบำรุงที่เตียงสระแล้วก็ช่างแว่นดูแลทุกขั้นตอนเลยนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มใดๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ตัดสินใจแล้วก็ไว้ใจให้น้องแว่นดูแลทรงผมออกแบบทรงผมให้พี่ๆทุกเคสทุกคนช่างแว่นก็ดูแลด้วยใจแล้วก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับและนี่ก็เป็นช่องของ YouTube ร้านทรงไหนนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแว่นช่างแดนได้ทำคลิปออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันต่อไปนะครับ และขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจช่างแว่น ในคลิปแต่ละคลิปนะครับ อันนี้คือกำลังใจที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนทำคลิปเลยนะครับ ไม่ว่าพี่อยากได้ทรงไหน พี่มีปัญหาแบบยังไงแบบผมแบบไหน เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับช่างแว่นในคลิปได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
Han hyr lägenhet, han har inte köpt någon. Men det var ska han In en nybyggd vid järnvägen ungefär i Knivsta.
Ja.
En tvåa på 60, 65 eller 60 kvadrat någonting.
Ja.
I Knivsta. Och så en hyresrätt här i Knivsta. Så jag har ju två, de har två bilar.
Okej.
De har varsin bil då.
Nio hade du?
Ja, det var närmare 13.
13?
Mm. Sen har de varsina bilar. Alla 1250 spänn i månaden. Varmvatten ingår inte, och inte el heller, och inte vanligt kallvatten heller.
Mm.
Så de räknar med de där två parkeringsplatserna så kommer de ligga på 17 000 i månaden.
Ja.
Så det är
Ja.
17, nej 13 000 lägger i
Mm. Ja, det är bra.
Nej, så vi pratar just det där. Jag hängde upp det.
Jo, precis. Så man måste titta. Man måste titta runt omkring vad
Ja, ja.
om du skulle känna, okej, jag flyttar. Jag flyttar till något annat.
Ja,
Ja.
Alla företag. Så länge
พี่ใหม่เคยตัดสั้นแค่ไหนครับ
เมื่อผมไม่เคยสั้นเลย
อย่าบอกว่าอันนี้ก็คือครั้งแรก
ใช่
ไอ้ยาโอ้
ผมยาวมาตลอดชีวิต
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็มัดแล้วก็โยงอ๋อแต่ที่พี่ใหม่บอกว่าเมื่อก่อนพี่ใหม่ผมหนาผมยาวอันนี้คือมาที่มาอะไรผ่าตัดเนาะถึงเป็นอย่างนี้อ๋อโอเค
ใช่กลางหลังเลย ใช่
เป็นไงบ้างเนี่ยเริ่มเข้าล็อกแล้วเนี่ย
แสกผิดข้างแต่มันก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็
ได้ทั้งหมดอันนี้คือเป็น
อ๋อ
cutting เฉยๆ
De stora. De tolkas höjden. Så
คือตัวนี้จะเป็นนำพาที่ทำให้ผมมาปิดช่องนี้แต่ถ้าเกิดเราเอามาตรงนี้ พี่เห็นไหมว่าพี่มีขวัญตรงนี้ไอ้ตรงนี้ของพี่มันฟึบอย่างนี้ไอ้ตรงนี้มันฟึบมาอย่างนี้เห็นไหม สมมุติว่าแว่นเอาลงมา
อืมอืม
พี่ดูหน้าม้าของพี่ตัดฟึบปึ๊บ
แหวก
ใช
คนละทาง
่ใช่แต่ถ้าเราตามใจเขาและใช้เขาให้เป็นประโยชน์คือเอาตรงนี้มาปิดตรงนี้เขาก็จะ โคนยก เห็นไหมโคนของพี่อะยกแล้วก็มีตรงนี้เป็น
อืม
layer นะพี่หมายขอโทษนะครับตรงนี้เขาก็จะเป็น layer เป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้ว เข้าล็อก
มันสั้นได้อีกไหมอ่ะ
นี้ก็มาปิด ฮะ
มันสั้นได้อีกไหม
ตรงไหน
ด้านข้าง
ตรงเนี้ยเหรอ
เออ
ตรงนี้อยากได้สั้นใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะอืมแบบมันร้อนอ่ะนะ แต่ข้างหลังทุยแล้วใช่ไหม
ทุยทุยทุย
เออเออ
คืออันนี้คือยาวไป ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
คิดว่านะ
อืม นี้ถ้าเอาตรงนี้สั้น ก็คือเปิดหูใช่ไหมพี่อยากเปิดหูเหรอ
น่าจะได้ไหมอ่ะน่าเกลียดไหมถ้าเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขออันนี้ก่อน ขอเอากรอบทรงอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา ดู
Ja, jag tänkte säga då.
Då kom jag ner i sådana kostnader så
ไม่ถ้าเปิดหูก็คือเปิดแว่นก็เปิดให้ได้นะ คือถ้าโจทย์แบบว่าอยากเอาตรงนี้ขึ้นไปเลยอย่างนี้ แต่อันนี้ก็จะลงมาคุมอย่างนี้ใช่ไหมสิ่งที่พี่ใหม่อยากได้
จะได้โล่ง
อ่า
ๆโดยที่ไม่ต้องเหน็บหูอะ
อ๋อไม่อยากเหน็บหู ถ้าไม่อยากเหน็บหูอ่ะแล้วถ้าตรงนี้ขึ้น มันจะ
มันจะเด๋อไหม
มันลอยอ่ะมันไม่มีอะไรมารับอ่ะ นอกจากเป็นลายๆพี่ได้ไหมเป็นลายๆอ่ะ
ในลายเหมือนซอยอะเหรอ
เออเป็นซอยเปิดหัวพี่พูดไม่เพราะขอโทษ <laughs> เหมือนคุยกับเจ้เลย
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ปกติ <laughs> ปกติ
<laughs> ลืม ลืม มันคำใหญ่อะนิสัยไม่ดี
เออ ไม่เป็นไร
โทษนะพี่ ปึ๊บเนี่ยเราก็จะแบบซอยครึ่งหูมันจะโชว์ครึ่งหูของเราพี่ใหม่พอโชว์ครึ่งหูอันนี้ก็จะลงมาปิดนิดนึง
อ่า
คือตรงนี้ที่พี่ใหม่อยากได้ที่แบบรำคาญใช่ไหม
อืม
โอเคมันจะได้เข้าใจ
Ja.
มันจะวัยรุ่นมากเลยนะ ซิ่งตอนนี้เราจะ มูฟทรงใหม่กันนะครับก็คือจะเปิดครึ่งหูนะครับเพราะพี่ใหม่จะมาหาช่างแว่นอีกทีคือปีหน้านะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ รำคาญตรงนี้และผมพี่ใหม่ พอมันยาวปีหนึ่งมันก็จะ balance ทรงพอดีนะครับ นี่เปิดหู
Nej, så vi kan försöka stötta där sen om jag får kunna bidrag. Då kan jag renovera huset nästa år. Och sen har jag tänkt ja, skitsamma, skitsamma, fixa det. Så jag köper allting och så det ser så händer det.
Ja.
Jag hyra ut korttidsuthyrning och så, ja, om det går, så kan jag så. Och det är ju bra. Så då tänker jag så här, då sitter jag hemma och
Ja, ja, precis.
så då kan jag göra vad jag vill sen. Så just nu med pension. Så då blir det ju
โอเค ทีนี้เราเก็บงานรอบสองนะครับหลังจากที่พาพี่ใหม่ไปสระผมนะครับ
Jag gick Så gick jag ner till hallen.
ที่ร้านจะรีเช็ค2รอบ นะครับ
Och där satt ju vi odlade uttag för
พอเวลาลูกค้ากลับไปใช้ชีวิตเองที่
krypåk.
สวีเดนก็จะใช้
Där
ชีวิตง่าย
Jag fortsatte jag kabeln runt då.
ขึ้นนะครับเพราะว่า
Jag men jag kan gå på den kabeln.
เป่าเป่าเป่าแล้วจบ เลยนะครับ
Men då var liksom gjort avklipp där nere. Det gick bara till det uttaget där nere.
ทรงนี้พี่ใหม่
Jag fortsatte kabeln runt där uppe.
เปลี่ยนเลยครับทุกคน
Då var det utgjort där. Jag var tvungen att dra nytt på hallen och
ดูสดใสดูสบายเลยเนี่ยทรงเนี้ย
känna
และที่สำคัญดูเนื้อผมเยอะขึ้นมากว่าเดิมด้วย
Nej, brinner upp alltihop så brinner upp så.
Ja, det lär nog inte märkas där sen gammalt.
Nej, så det var.
<laughs> Ja, det är bara tre där huset också, så det lär bli en jävla fart i det där.
Nej. Ja, det blir snöskog alltihopa där.
Ja.
Så det.
Det blir svårt att kontrollera någonting där.
Ja.
Men det gamla hus här, det är ju liksom, många har ju det av sig själv och gjort massa grejer. De kan ju inte sätta dit någon egentligen för att och då vet man inte hur som har gjort det. Det kanske var någon annan som har gjort det. Jag menar, som inte.
Nej, precis. Det är ju,
Alltså det är liksom
det brinner ju upp elkontakter och alltihop. Och det man vet inte hur det varit för några.
Ja visst. Nej. Det är jättesvårt att säga vad som är vad eller.
Ja, och jag vet. Och då är frågan, var står gränsen vad man får göra och inte får göra? Och där måste man nå fram.
Ja, det är, alltså ska du byta elkabel så måste du ju ha fackkunnig, eller?
Ja, går gränsen? För vi snackar just det, för så fort du spikar fast en förlängning, spikar du fast en förlängningssladd,
Ja. Ja.
då är det en fast installation. Och då, så man får egentligen inte spika fast någon i väggen heller, utan det.
Nej. Men det är det jag menar, liksom, vem har gjort det? Ja, när man spikat upp den där.
Ja,
Ja, men det är inte jag som har gjort det, det är någon som har
นี
det.
่
Jaha, och det har fungerat. Vad ska jag göra då? Ja, då ska du ta dit dem.
ja precis.
Alltså det är din skyldighet att ta dit den personen för att kontrollera och ja, se att det stämmer.
Ja.
Och då måste ju han
อื้อหือสวยมาก
godkänna det.
I elkablar framdragen.
Ja.
Och den är
เวลาพี่ใหม่กลับไปเป่าก็ก้มแล้วเป่าเนาะ
Jag tänkte att jag skulle
ก้มแล้วก็เป่า อย่างนี้แหละ
Var det så?
พอเริ่มแห้งนะพี่ใหม่ก็เอาลมเย็นย้อนขึ้น
Och
มา
det här är hallen,
ปุ๊บ
det här är hallen. Det var
ลมเย็นย้อนขึ้นมา
taket här.
ย้อนขึ้นมา
Då längst upp i taket här
มันจะช่วยปิดตรงนี้ของเรา
kommer det hallen, eller
จะไม่เห็น
taket bakom
ปุ๊บแล้วก็เอาเนี้ย ตัด
Då ska vi dra ner
เขาก็จะแนบเข้ามาเลย
då vet man längst upp i hörnet
อันนี้ก็เป็นปอย
så
หวาน
jävlar, då var det bara
อันนี้ก็จะแนบ
runt omkring och då ska man då dra upp i hela hallen bort i elkabeln. Och det är då måste det stort det där bort. Och det var jobbigt rätt bra.
Och sådär, eller helt där. Men det är samma nu när jag såg den här lägenheten. Det är lika bra nu som det är
เออได้หวานหวานมีทั้งหวานมีทั้งเปรี้ยวเออ
Finns det lucka måste det. Ja,
อืม โอ้
det tycker det.
อ่ะพี่ดูซ้ายดูขวาเอ้ย
ปัด
Men
สวยดูเนี่ย
jag var ju duktig på att fila upp väggen
มัน เข้าล็อก
เออเนี่ย
och lite så här.
แล้วเดี๋ยวพี่ใหม่ดู
โอ้ยผมนิ่มเลย
Man
แล้วพี่
สบาย
hackade så
ใหม่ดู นี
ข้างห่ลังทุยเนาะ
เห็นไหมเห็นไหม
på
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ข้างหลังทุย
borra över lite så här.
นี่
สวย เนาะ
Det blir snyggt
นี่
det där.
เออตรงนี้หวานเนาะ
Men så har jag fått rita där förut.
มันขาดแต่ว่าผมตรงนี้เท่านั้น
นี่
เอง
Jag
เห็นไหม
<laughs>
เราก็เอามาปิดไงเราเสยมาปิดไงเห็นไหมพี่
ligger vid taket, Och det
ดีกว่าที่พี่มัดนะอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้เห็นหรอกนะเห็นไหมเนี่ย
อ๋อใช่
Någon tog 800 spänn.
แว่นว่าเดี๋ยวมันจะดีกว่านี้พี่ใหม่
Exakt samma artikelnummer
อันนี้คือการรักษาแบบหนึ่งก็คือ cutting เพื่อที่จะลดการ
Nu vet jag
มัดการล้างของผมเนาะแล้วทีเนี้ยมันจะค่อยๆดีขึ้นรากผมเนี่ยเห็นไหม
ใช่ อืมก็
ไม่ได้น่าเกลียดเนี่ยพี่ดูเนี่ยดู
สวยมาก ข้างหลังสวยสวย
รับมากเดี๋ยวแว่นต้องเก็บตรงนี้เกลาตรงนี้อีกนิดนึงแต่เกี้ยมันยาวตรงนี้จะทำให้ละมุนอีกนิดเดียว
Sen uppe i taket,
เห็นไหมเนี่ยมันยังแข็งตรงนี้ยังแข็ง
skulle flyttas in.
จ้ะ
เดี๋ยวทำให้ละมุนเนี่ยรับทุยสวยมากเห็นไหมนี่เนี่ยเขารับกันตรงนี้กับตรงนี้เห็นนะ
จ้ะ
เชื่อมเลยพี่ใหม่
อืม
เนี่ยโอเค เนี่ยตรงนี้
สวยสวย
เนี่ยถ้าไม่มีตรงนี้มันจะห้วน
เนาะโล้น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 
ดูห้วน ชอบ
Jo, så absolut. Så är det.
ก้มนิดนึงนะโอเคก้มโอเคนิดเดียวนี่ประมาณนี้
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Eller samma gata, ja.
นิดนึงอีกนิดนึงโอเค โอเคครับเรียบร้อย น้องแว่นให้ดูนะ เดี๋ยวแว่นเอานี้ออกก่อน จะได้เห็นชัดๆเป่าเศษผมนะพี่ใหม่ มันมีเศษผมเดี๋ยวน้องแว่นเป่าให้ สวัสดีอีกรอบนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือ finish look นะครับของพี่ใหม่กันเนี่ยนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ นี่กล้องดูเลย เห็นไหมทุย ก็คือเอาไปเอามาคือเป็นอีกทรงหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าคือพี่ใหม่ตรงเนี้ยมันรำคาญแล้วเราก็อยากจะแบบไล่ไปเลยให้มันแบบเบาๆไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเรามาซอยผมกันอีกเนาะเพราะฉะนั้นต้องเอาสั้นๆแบบนี้เนาะพี่ใหม่เนาะ
จ้า
โอเค แล้วก็อันนี้ช่างแว่นได้เซ็ตทรงได้ใช้แปรงใช้อะไรไหม
เป่าอย่างเดียวเนี่ย
อันนี้คือก้มเป่าแล้วก็เอาลมเย็นเสยขึ้นเนาะ
เออ ดีเป่าอย่างเดียวเลยอ่ะ
เนี่ยพี่ใหม่ลองเสยลองดูนะคือเข้าล็อกทุกอย่างเลยเห็นนะ นั่นแหละแล้วผมดูมีสปริงดูเงาดูโอเคขึ้นเลยเนาะ
ใช่ใช่ สวย ดีไม่เปลืองไฟใดผม
โอเค ใช่ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวพี่ใหม่ฝากปิดคลิปให้ช่างแว่นหน่อย บอกให้คนใน YouTube ว่าที่พี่อยู่สวีเดนแล้วดูคลิปของน้องแว่นแล้วมาวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ตัดผมแล้วก็ที่เราเคยดูกับเรามาใช้บริการเองเป็นยังไงบ้างเนี่ยพูดให้พี่ๆเขาฟังกัน
อืก็ใครที่ดูคลิปนี้นะที่สวีเดนนะวันนี้ฉันมาตัดผมร้านนี้แล้วแหละ
อืม
ฉันดู YouTube แล้วก็ ชอบใจในช่างแว่นพูดจาด
ขอบคุณครับ
ีเข้าใจลูกค้าชอบทรงไหนบอกเขาได้เลย
อืม
นี่แหละถ้าใครมีเวลามาเที่ยวเมืองไทยก็แวะมาร้านนี้ละกัน
ตรงปกเนาะพี่เนาะ
นะตรงปกใช้ได้
พี่พูดเป็นภาษาสวีดิช
ไม่เอาอายแค่นี้แหละไม่ได้
หรือไหมอ้าว อันนั้นต้องให้แฟนเป็นคนพูดเนาะ
อืม
โอเค แล้วก็เราอยู่ในช่วงไหนครับเนี่ยตอนนี้เราในช่วง
50 บวกไม่สะดวกแก่
50นะครับทุกคนนี่ดูเลย พี่ใหม่เป็นคนผมบางผมร่วง เพราะว่าไปผ่าตัดมานะครับ แล้วก็เราก็เลยเอาธีมสั้นแล้วก็ใช้ตรงนี้เสย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันปีหน้า เพราะว่าจะไม่มีการมัดเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าพี่ใหม่มัดผมมาโดยตลอดทำให้รากผมเนี่ยขออนุญาตกล้องขออนุญาตแพนขึ้นมาเนี่ยครับคือพี่ใหม่มีปัญหาตรงนี้ และทีเนี้ยพอเราไม่มัดผมไม่ล้างแล้ว เวลาลากผมมันก็จะสุขภาพดีขึ้นกว่านี้นะครับ ปีหน้าหวังว่าผมจะหนาแล้วก็ดกดำกว่านี้นะพี่ใหม่เนาะ
จ้า
โอเค สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันได้ ตรงนี้ย้อยเป็นตูดเป็ดจ้ะ พี่ใหม่นะพี่ใหม่ <laughs> มาแก้งานของพี่ใหม่นะเนี่ย
โอ้ก็มันก่อนมา2 อาทิตย์เล็มให้นิดนึง ผมเขายาวเร็ว ทำสีด้วยนะดูดิแป๊บเดียวงอกยังเร็วมากเลยอ่ะ
สีทองทำสีทอง
สีแบบสีธรรมชาติซื้อจากเซเว่นบ้านเราไปนี่49 บาท 3 เดือนก็ได้ย้อมลูกที
โอเค นี่ โอเค
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one can want the credibility. But in the now.